สวัสดีครับผมเสกสรร อ.ขวัญเมืองครับ
สวัสดีครับผมขุนพลน้อย ส.สมหมายครับยกแรกเราก็กดดันยังกดดันอยู่ครับเพราะว่า อาวุธมันก็ออกมาก็สูสีแล้วก็น้องก็อาวุธหนักมากครับ
ยกแรกก็บอกน้องว่าชกแบบรัดกุมหน่อยแบบบล็อกดีๆเพราะว่าคู่ต่อสู้ก็อาวุธก็หนักครับเหมือนก็เตะขาแล้วก็ต่อยหมัดเนี่ยแรงครับผม
จังหวะนั้นเราก็ กอดวงในแล้วต่อยท้องไปครับน้องก็น่าจะจุกอะครับเพราะว่า เห็นน้องเขาหล่นไปเราก็ นึกในใจก็อาการน้องเขาก็น่าจะไม่ลุกขึ้นมาก็โล่งไปครับ
ก็ภูมิใจครับวันนี้เพราะน้องก็ทำสำเร็จแล้วแล้วก็น้องก็ตั้งใจครับวันนี้ตั้งใจอยากแบบชนะเพราะว่าครั้งแรกเขาก็พลาดมาแล้วครับแล้วก็มาครั้งนี้เขาก็ตั้งใจก็อยากเก็บชัยชนะครับก็วันนี้เขาทำสำเร็จแล้วครับก็ น้องก็จะไปเก็บไปแบบไปพัฒนาต่อไปครับผมก็ เป็นกำลังใจ